เออตอนนี้เออผีชัดใจตะตะลุงลูกเออแกกำลังคิดนั่ง
หรือว่านัดใจเอง
ตอนนี้กำลังทำคุณพลให้กับผมนั่งเบิร์ดฟาราทินดูนั่งพลเพชรเออประชาสัมพันธ์นี่ดิ
เออมาตัดรูปได้แกนี่ก็ทำอยู่แกสุราษฎร์แกน่ะเดิมในพนาม
เออเออ
ทุกสิ่งทุกอย่างมีพร้อมทำรูปทำสืดหน้าพรามหน้าเลยทำพีเพลงนั่ง
เออถึงโนปากซอยก็ขายหนุ่มจีนกันแล้วไอ้
เออร้านนุ่มจีนก็มี
<laughs> แล้วมันเกี่ยวเรื่องตัดรูป
ว่าก็ทำเพลงในมีเพลงน้องยังคนนี้
เออ
ถือว่าอืมเออเล่ในการบรรจงคงจัง
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเล่ขั้นตอนในการโต๊ะนี่ขั้นตอนในการคิดอยู่พี่น้องครับเออซึ่งตอนนี้ช่วงที่ลงมือทำเลยอืมนี่คุณพล
และจะกล่าวคุณพลก็สำคัญ
คุณ อ๋อมันเจ้าขึ้นเลยก็อีทำรูป
ก็จันขับไปกลางกลาง
เออขั้นตอนการขุดหนังตะลุงเออนี่พี่เนนกับช่างถ่าสิแต่แกไม่ถ่ายเลยอะแกไม่ถ่ายนานเลยแกเศร้าเศร้าอยู่เก๋เลยเลิกช่างละอืมเออนี่คือการขุดนะครับ คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้พวกกรุงเทพฟัง คือการขุดตัวหนังตะลุงเนี่ยเราต้องทำมีดก็ดี มีดนี่มันสำหรับการขุดหนังตะลุงโดยตรงเราทำมาจากเอ่อใบเลื่อยเหล็ก เรามาทุบผงเฉียงพางแล้วมามัดกับเอ่อไม้ไม้เออแล้วเอาลวดมาวิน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 แล้วก็เรารับเอ่อรับเสร็จรับรับรับเรามาเยงลงในหนังดังพลอกเอ่อจุ่มสบู่น้อยๆเยงพลึดนั่นเนี่ยคนกรุงเทพก็เข้าใจแล้วเอาหนังพรเพชรอธิบายหน่อยสิ
อะไรนะ
อธิบายการทำตัวหนังตะลุง หลังจากนี้เขาทำอะไรหลังจากขุดเสร็จเนี่ย
ตาสีไง
เออทาสีเขาใช้สีอะไรอะโฟร์ซีซั่นเหรอ
ตาสี T O A
เอ อ มันเนียนฉาดรูปก็มันพังหมดเลย
โอ้ยตา C O A เห็นหนังของหนังเคยตากับเสียเนี่ย C O A เนี่ย
เอออันนี้อืมเดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนการต่อไป
ต่อไปก็คือการปลูกไม้ตับ
อ่านี่ตาที่ได้แล้วซึ่งเรากำลังจะใช้ไม้ตัด อืม
กำลังใส่ไม้ตับ
เมียใจรุ่นก็ เล่ถูกทับไม่ได้มาเกี่ยวเลย
เราก็ถ่ายรูป
อ๋อก็เธอเอาอธิบายบ้างให้คนมาสั่งรูปมัน
การใส่ไม้ตับเราต้องเหลาหน้า นี่มีความรู้เป็นลูกศิษย์หนังเปี้ยมปูนพาน
เออเอา อืม เออเออ
อาจารย์เปี้ยมเก็บสอนเอาไว้ว่าเวลาเหลาอ่ะ
เลีย
ให้ ทำให้ชัดเจนอ่าอาจารย์เปี้ยมเราเป็นคนกว้างขวางนะ
เออ
ใครๆก็รู้จักแก
อ๋อมันโยแต่นั่งเปียมเลยทีนั้น
ใช่ ขนาดว่าไม้ตับนี่แกใส่ในรูปหนังไม้ฉันนี่ฉันเอารูปหนังใส่เพลงเอาไว้หมดมาเต็มบ้านนาว่าจะไปกินไม้ตับพอไปถึงกอที่เพลงจึงหมดว่าโอ้ไม้ตับหนังเปี้ยมไม่กินแล้ว
แล้วไอ้เรื่องเกาะที่แผงชึงเดี๋ยวเราบัดนะ
ไปเลย หนังเปี้ยมกว้างขวางหมดรู้จักนะเธอ
เอ อโยบเลย
นี่ปากกาเด็กชัดจะได้กว่า เอากว่าอยู่ไหนแล้วไม่รู้เด็กชัด
เออ เออเดี๋ยวพอใส่เสร็จเราจะรายงานให้ท่านทราบเป็นระยะ
เอ้เล่นนู้อะไร